สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการ Ringsideการเมืองท่านผู้ชมครับปลายสัปดาห์แบบนี้เหมือนเช่นเคยการเมืองไทยเจ็ดวันที่ผ่านมามีอะไรเกิดขึ้นบ้างเดี๋ยววันนี้นะฮะเราจะมาวิเคราะห์เจาะลึกสิ่งที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันไปจนถึงอนาคต ว่าการเมืองไทยมันสามารถเดินไปทางไหนได้บ้างผ่านมุมมองของอาจารย์สุขุมนวลสกุลสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ คุณกุลวิทย์ครับ
ครับอาจารย์ครับเมื่อช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาคนไทย หลายคนได้เฮเงินหมื่นเข้ามาแล้ว เป็นไงอาจารย์ตรงนี้มันทำให้กระแสของใครดีขึ้นมาไหมอาจารย์ว่า
โอ้แน่นอนเลยนะ
ฮะกระแสใคร
อ้าวกระแสของพรรคเพื่อไทยสิ
อ่า ครับ
เพราะว่ารู้สึกว่าเรื่องนี้เนี่ย คือเหมือนกับแม้จะเป็นเรื่องของรัฐบาลเนี่ยนะ
ครับ
แต่เหมือนกับเป็นหน้าปกของ
เพื่อไทย
พรรคเพื่อไทยตรงนี้
และและนายกด้วยไหม
อะไรนะ
คะแนนนายกพุ่งด้วยไหม
ผมว่าคะแนนทักษิณ
คะแนนไปคุณทักษิณเลย
ก็ก็คุมนายกเลยหมายความว่าถ้าพรรคนี้เขาจิตวิญญาณก็มองเพราะ
อ่า
พ่อลูกอ่ะ
ตระกูลชินวัตร
อ่าครับครับครับเพราะนั้นตรงเนี้ย
ครับ
นั่นเราก็เห็นนะ
ครับ
คือน้ำตาไหลทั้งคนให้ทั้งคน ทั้งคนรับอ่ะ
ครับ
นะครับเราก็เข้าใจอ่ะนะ
อืม
ก็คือต้องยอมรับว่าเงินคือสิ่งที่มีค่า
ครับ
นะแต่ไม่ใช่หาง่าย
อืม
นะเพราะนั้นการที่คนหาเช้ากินค่ำเนี่ยได้หยิบเงินหมื่นเนี่ย
ครับ
มันมันเป็นเรื่องที่ ปิตินะมันเป็นเรื่องที่เป็นความสุขนะ
อืม ครับ
เป็นเรื่องซึ่งลืมไม่ได้เลยอะนะเพราะนั้นผมว่า
ครับ อือฮึ
คราวนี้เพื่อไทยโกยโกยไปโกยไปเยอะพอสมควร
ใช้ใช้คำว่าโกยเลยโกยคะแนนโกยความนิยม
ครับ อ่า ยกเว้นแต่ว่า ไปแล้วเกิดข้างหน้าเนี่ย ขาดตอน
ครับ
นะ
อันนี้ได้จ่ายครั้งแรกแล้วก็ต้องมีการจ่ายอีกประมาณสองครั้ง
แต่แต่ครับครับ
อ่าครั้งที่สองกับครั้งที่สามนะฮะ
อ่าถ้าถ้าผ่านเรียบร้อยอะไรต่างๆตรงนี้เนี่ย ขอโทษนะถ้าเป็นที่อื่นเนี่ยแทบจะยุบสภาเลือกตั้งใหม่เลย
ครับถือว่านี่คือความสำเร็จทางการเมืองไปแล้ว
ครับครับ
นะครับในการทำ
นะ
นโยบายนี้ให้เกิดขึ้นจริง
อ่าแต่ในเวลาเดียวกันเนี่ย ก็มีข่าวที่คล้ายๆด้อยรัศมีเหมือนกัน
ครับ
ก็คือ ถอยดีกว่าไม่เอาดีกว่า
เรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญ
อ่าเมื่อกี้เราพูดกันเป็นเรื่องเศรษฐกิจ
จริยธรรม ครับ
นะอันนี้เป็นเรื่องของการเมืองเป็นเรื่องของอุดมการณ์
อือฮึ ครับ อืม
เอาตรงนี้นะซึ่งอันนี้เนี่ยผมต้องขอ พูดไว้เรื่องหนึ่งนะ
ครับ
ว่า ว่าเรื่องพวกนี้นี่มันไม่ต้องเรียงลำดับนะครับ
ครับ
รัฐบาลในฐานะองค์คาใหญ่เนี่ยมันน่าจะทำหลายสิ่งหลายอย่างพร้อมกัน
ครับ
อันนี้ที่เป็นเป็นปัญหาของบ้านเมือง
อือฮึ
อ่าไม่ใช่ว่าต้องรอให้เรื่องนี้เสร็จก่อนแล้วถึงจะทำเรื่องนี้ได้อะไรเงี้ยนะ
ครับ
อ่าเพราะว่าจริงๆแล้วคำว่ารัฐบาลเนี่ย มันหมายถึงสาม คณะรัฐมนตรีสามสิบหกคนเนี่ย
ครับ
นะมันมันมัน มันเป็นหมกมุ่นอยู่แค่งานเดียวได้ไง
อืม
นะถ้าจะว่ากันไปเนี่ยนะเพราะนั้นตรงตรงตรงนี้เนี่ย
ครับ
คนที่เคยพูดในรูปแบบอะไร เออ ถนนไอ้ไอ้อะไรนะรถไฟความเร็วสูงไอ้ทางด่วนละความเร็วสูงลอยลอยไอ้คล้ายๆทำถนนลุกให้มันก่อน
เออทำถนนลูกรางให้มันหมดก่อน แล้วค่อยไปทำรถไฟความเร็วสูง
มัน มันไม่เกี่ยวกัน
เออครับ
นะเพราะฉะนั้นตรงนี้ฝากไว้ด้วยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วคนซึ่งอยากให้มีการเดินหน้าทางอุดมการณ์ทางการแก้นี่เพราะ รัฐบาลทุก โทษพรรคการเมืองเกือบทุกพรรคที่ลงเลือกตั้งคราวที่แล้วนี้
อืม
ได้พูดเรื่องแก้รัฐธรรมนูญ
ครับ
แต่พอถึงแก้แล้วจะแก้กันจริงๆเนี่ยชักเข้าชักออกอยู่นั่นแหละ
ครับ
เนี่ยข่าวแรกสุดก็คือพรรคเพื่อไทย
อืม
ในนามของรัฐบาล
ครับ
เอาละ
จะแก้แล้ว
จะแก้ละ
เออ
นะจะจะแก้ในนามของพรรคแหละ
ครับ
นะรวมเสียงของพรรคร่วมรัฐบาลส่ง ส่งร่างกฎหมายแก้เข้าไป
อืม
ก็ ยังไม่ทันได้นั่นเนี่ย
ครับ
ถอนแล้ว
ถอนแล้วเรียบร้อยอ่า
ถอนแล้วถอนเพราะอะไร
มีคนทักมีคนท้วงมีเพื่อนไม่เอาด้วย
ไอ้คนตะคนทักคนตวงก็คือหนึ่งในพรรคร่วมรัฐบาลคุณอนุทินนี่แหละ
พรรคภูมิใจไทย
อ่า
อันดับสองพรรคร่วม
อ่า
อ่า
โอเคจะไปแก้ทำไมเรื่องเกี่ยวกับ คุณธรรมอ่ะ
ครับ
คนเราไม่เลวไม่ไม่ไม่ชั่วสักอย่างนึงมันก็ไม่น่ากลัวนะ
ให้มันอยู่ตรงนั้นแหละ ครับ
นะ
อืม
ถอยเลยเชื่อไหม
พรรคเพื่อไทยถอยเลย
ถอยเลยนะ
แต่แต่วันนั้นเห็นมีทักกันอยู่สองพรรคเนี่ยอาจารย์มีภูมิใจไทยแล้วก็มีรวมไทยตามมา
รวมไทยก็ถอยรวมไทยก็ไม่เอาอยู่แล้ว
เออครับ
รวมไทยก็ พูดกันตรงๆเขาไม่เอาเรื่องไอ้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 ที่จะไปแก้รัฐธรรมนูญซึ่งครั้งหนึ่งเคยมีการพูดในทำนองว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ร่างมาเพื่อพวกเรา
อ๋อ
คุณต้องไม่ลืมอดีตดิ
อ่ามันเชื่อมกันอยู่
อ่ามันเชื่อมกันอยู่
อ่ารวมไทยก็คือลุงตู่
ครับ
ลุงตู่ก็คือคนที่ไปตั้งคนมาร่างรัฐธรรมนูญชุดนี้นั่นแหละ <laughs>
ครับ ไปมาสิ่งที่เราต้องมองให้เห็นตรงนี้ก็คือ
ครับ
พรรคภูมิใจไทยในกลายเป็นพรรคซึ่งทำให้การเมืองมันจะเดินไปข้างหน้าหรือถอยลงข้างหลังก็ได้นะ
ถือว่ากำหนดเกมได้
อ่าเพราะนั้นผมเองในฐานะคนมองเนี่ยคนดู
ด้วยเสียงเจ็ดสิบเสียงเนี่ยนะอาจารย์
ครับ
มันกำหนดเกมได้เลยเหรอ
เอาสมมุตินะ
อ่าฮะ
ไม่เอาด้วยกับกฎหมาย แก้รัฐธรรมนูญที่ทางพรรคภูมิใจทางพรรคเพื่อไทยจะเข้าเนี่ย
ครับ
แล้วเกิดทางพรรคประชาชนไม่เอาด้วยเด้อ
ครับ
เสียงร้อยสี่สิบนี่
อืม
ไม่พอนะ
ครับ อือฮึ
เสียงร้อยสี่สิบอาจจะได้อะไรขึ้นมาต่างๆนี่ต้องไม่ลืมนะว่าการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยทำในที่ประชุมรัฐสภา
ต้องใช้ทั้งสสต้องใช้ทั้งสว
ครับ
อ่าเสียงหนุนต้องเยอะอยู่แล้วด้วยโดยเฉพาะในฝั่งของสสมันก็ต้องเกินแหละ
ครับครับ เอาทีนี้
อ่า
เคยได้ยินเสียงกระซิบไหม ว่าคราวนี้สวเสียงนี่เสียงเนี่ยเอ็นไปทางกลุ่มไหน
เขาเรียกกันว่าสายสีน้ำเงิน
บ้าบ้านสีน้ำเงินอ่าอ่า
อ่าเห็นความเชื่อมโยง
อ่าก็เห็นความเชื่อมโยงว่าถ้าภูมิใจไทยกับแอมว่าไม่เอาแล้วก็
จบ
อย่านึกว่าผ่านได้
อืมอืม
เอ่ออย่างพรรคฝ่ายค้านนี่ การไม่ร่วมรัฐบาลนี่เป็นเรื่องปกติ
ครับ
นะ ดังนั้นสิ่งที่น่าคิดต่อไปเนี่ย
ครับ
คืออะไร ผมว่าจริงๆแล้วถ้าผมมองแบบคนนอกนะ ผมว่า คุณอนุทินกำลังคิดงานใหญ่นะ
ยังไงครับอาจารย์
ก็คือในการเลือกตั้งคราวหน้าเนี่ย
ครับ
นะวันนี้เรายังหาคนที่ เป็นตัวแทนที่ยอมรับของกลุ่มอำนาจเก่าไม่ได้
ครับ อืม
แต่ก่อนเราหวังอยู่ที่สองพรรคก็คือรวมไทยสร้างชาติกับ
พลังประชารัฐ
พลังประชารัฐนะแต่คราวนี้พอ
ครับ
พรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ย พอขาดบิ๊กตู่สักคนนี่บารมีไม่ถึงไง
อืมคุณวีรพันธ์
บารมีไม่ถึงไง
ครับ
เพราะคุณพีรพันธ์นี่พูดกันตรงๆที่ได้มา ก็เพราะบิ๊กตู่ไม่ใช่ว่าได้มาเพราะ เพราะความโดดเด่นของตนเอง
ครับ
นะ ก็จะเหลือแต่พรรคท่านประวิตร
อืม
ซึ่งยังมีความเป็น ลุงคนหนึ่งอยู่
ลุงป้อม
แต่ว่าอ่าแต่ว่า
ก็ยังสู้อยู่นะ
อ่าแต่พอดูว่าตอนนี้พรรค ผมว่า ไม่ไม่กล้าเป่านกหวีดแล้วว่า จะมานั่งกันพร้อมเพรียงไหม
ครับ
นะ
อืม
ตรงนี้มันก็ยังหาคนเป็นตัว คนที่เป็นตัวแทน อำนาจเก่าที่อยากจะรักษาระบบให้มันอยู่แบบเดิม
ครับ
ซึ่งกลุ่มพวกนี้ไม่เอากลุ่มเพื่อไทยแน่นอน
ครับ ไม่มีทางที่จะมาหาเพื่อไทย
อ่า ครับ
แม้ว่าวันนี้เพื่อไทยจะบอกว่าไม่เอาพรรคประชาชนไม่จับมือกันแล้ว
อ่าไม่ไม่ไม่เอารถไม่เอาแก้ไขร้อยสิบสองอะไรแล้วแต่ก็เชื่อไม่ได้พรรคนี้
อ่า คือเขามองว่าเชื่อไม่ได้
คนละพวกกันมาแต่ต้นสู้กันมาแต่ต้น
อ่า
พูดกันตรงๆยังยังไม่ยอมแพ้
เอาไม่ไม่ไม่แล้ว แล้วอย่างประชาธิปัตย์อยู่ดีๆก็ยังไปรวมกับเพื่อไทยได้เลยนะอาจารย์
อะไรนะ
อันนั้นประชาธิปัตย์ก็โอ้โหสู้กันมามีม็อบลงถนนบาดเจ็บล้มตายเยอะแยะก็ยังไปร่วมกับเพื่อไทยได้เลย
ร่วมเพื่อขอเป็นรัฐบาล
อ๋อ
ไม่ได้ไปไปร่วมเป็นร่วมตายด้วย
อืมคือพรรคการเมืองกับ เอฟ ซี นี้มันคนละกลุ่มนะ
ครับ
นะฮะพรรคการเมืองบางทีมันก็สามารถที่จะเข้าไปร่วมจับไม้จับมืออะไรกันได้แต่
อืม อ่า
เอฟ ซี ที่เป็นประชาชนเนี่ย
อ่าครับครับที่เป็นฐานไม่เอาไม่เอา
ไม่เอา ไม่เอาเพื่อไทยทุกวันนี้ก็ไม่เอา
ครับ อ่าครับ
แล้วจะเอาใคร
ก็นี่ไง
เออ
จะเอาใครเนี่ยคุณคุณอนุทินอาจจะถามเอาผมไหม
เอา อืม
ผมพร้อมนะ
นี่ทำให้เห็นแล้ว
อ่าผมพร้อมนะ
เออ แต่บอกว่าไม่ชอบให้แก้จริยธรรมคุณธรรมก็ไม่แก้
ก็ไม่แก้อยู่แล้วผมผมคนบอกเองว่าตั้งแต่ที่พรรคผมก็เตือนมากกว่าเพื่อนน่ะ
เออ หนึ่งหนึ่งสองก็ไม่แตะ
อ่าไม่แต่
คาสิโนก็ไม่เอา
นี่ นี่นี่มาแต่ต้นแล้วตั้งแต่หนึ่งหนึ่งสองนี่มาแต่ต้นแล้ว
ครับ
นะคาสิโนนี่ก็ไม่ร่วมเป็นร่วมตายกับรัฐบาลแน่ชุดเรื่องนี้
อ่า
เพราะว่ารักศีลธรรมจะมีข้อที่ที่ฝ่ายถือศีลมากๆจะตำหนิก็มีอยู่เรื่องเดียว
ครับ
คือเรื่องกัญชา
เออแต่ก็ถือว่าเป็นเรือธง
เป็นเรื่องที่เป็นอ่าเป็นเรื่องที่เขาเรียกว่าควบคุมได้
มันต้องกล้าเสี่ยงบ้าง
ครับ
อ่านะฮะแต่ว่าแต่คือว่าอ่าถ้าถ้าถ้าฝ่ายอนุรักษ์อยากฟังอะไรภูมิใจไทยจัดให้
อ่า
อ่า
ภูมิใจไทยมีกำลังพอ
ครับ
นะที่จะต่อเติมความต้องการของกลุ่มอนุรักษ์
แต่แต่ภูมิใจไทยไปจับกับเพื่อไทยอยู่ตอนนี้ก็เป็นรัฐบาลแต่ว่าเพื่อไทยทำอะไรภูมิใจไทยบางทีก็ไม่เห็นด้วย
ไม่ใช่ครับ
แล้วแล้วมันจะเสถียรภาพมันจะไปยังไงล่ะอาจารย์
ก็ใครบอกว่ารัฐบาลชุดนี้มีเสถียรภาพล่ะ
อืม
ทุกคนก็มองดูเห็นอยู่ว่ารัฐบาลชุดนี้มีเสถียรภาพประคับประคองกันไปหรอก
ครับมัน
เพียงเพื่อประโยชน์ของแต่ละฝ่ายที่เข้ามาร่วมกันเป็นรัฐบาล
ครับ
นะไม่มีใครกล้าพยากรณ์เลยว่ารัฐบาลชุดนี้จะอยู่ครบวาระ
เพราะว่ามันมีอุบัติอาจจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้น
อาจจะมีครับอุบัติเหตุเกิดขึ้นอาจจะมีความตั้งใจเกิดขึ้น
อ่า ครับ
ที่จะหาจังหวะในการเลือกตั้ง
มีการวาง
อ่า
ระเบิดทางกฎหมายกันตลอดทาง
ก็ถ้าจะว่ากันไปก็ในสายตาผมเนี่ย
อืม
พรรคภูมิใจไทยเองก็กำลังหาจังหวะเหมือนกัน
หาจังหวะสร้างคะแนนนิยม
ครับเพื่อผลเลือกตั้งคราวหน้า
อืม
หาจังหวะในการเลือกตั้งคราวหน้า
ก็คือจะจะมาเป็นตัวเลือกสำคัญของฝ่ายอนุรักษ์นิยม
จำเป็นจะเอาของเดิมของตัวเนี่ย
อืม
ในฐานะของบ้านใหญ่เนี่ย
ครับ
ไปผสมกับอำนาจอันนี้อนุรักษ์เดิม
อ่ามีมีมีอุดมการณ์แบบอนุรักษ์นิยมมีแนวคิดแบบอนุรักษ์นิยมแต่มีวิถี
อนุรักษ์อ่าครับ อ่ามีวิธีหาเสียงแบบบ้านใหญ่
บ้านใหญ่
ครับ
นี่ก็เป็นการรวมกัน
ครับ
อันนี้คือยุทธศาสตร์ของภูมิใจไทย
อ่าที่จะทำให้ เจ็ดสิบหรือแปดสิบเสียงที่มีอยู่เนี่ย แตกออกไป
อืม
กระจายออกไปกว้างขึ้น
ครับ
ครับ
อันนี้เป็นสูตร
อ่าก็ก็จะพยายามให้กลุ่มอนุรักษ์อ่า นิยมไม่มีทางเลือกอะ
ครับ
ภูมิใจไทยดีที่สุด
ชั่วโมงนี้
อ่า
อ่าเขาจะพยายามทำให้เห็นแบบนั้น
ครับเพราะว่าวันนี้ภูมิใจ
ด้วย
อ่าเพราะวันนี้อนุรักษ์กลุ่มสองกลุ่มนั้นเห็นชัดแล้ว
อืม
อ่ารวมใจไทยสร้างชาติ อ่าลด บารมีลง
ลดลดลดบารมี
อ่าในขณะที่
เลือกตั้งรอบหน้าไม่รู้จะมีหรือเปล่าด้วย
ขวัญอ่ารวมแล้วก็พรรคพลังประชารัฐนั้นแตกแยก
เออ อ๋ออ๋อรวมไทยสร้างชาติเนี่ยอนาคตน่าจะมีแหละ
อ่า
อ่าแต่ว่าพรรคพลังประชารัฐที่มันแตกแยกขนาดนี้เนี่ยอนาคตเนี่ยน่าเป็นห่วง
ครับ
น่าเป็นห่วงไหมอาจารย์บิ๊กป้อมจะประคับประคองน้องๆต่อไปไหม
มันก็จะเป็นพรรคเล็กไง
แต่แต่บิ๊กป้อมจะเล่นต่อใช่ไหม
จะเล่นต่อแต่ว่าไม่ไม่เป็นที่เชื่อถือของกลุ่มที่เคยสนับสนุน
อืม
มากเท่ากับที่วันนี้แหละ
ครับ
อืม
เพราะว่าล่าสุดก็มีบ้านใหญ่ก็ค่อยๆทยอยออกไปนะ
ครับครับ
บ้านรัตนเศรษฐ์ก็
อ่าเห็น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 ไหม
เห็นเห็นแล้ว
ครับครับ
เหนื่อยใจแทนบิ๊กป้อมเหมือนกันนะฮะ บิ๊กป้อมทำอะไรผิดทำไมถึงได้กลับมาอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ได้อาจารย์ว่า
มันหมดเวลาสำหรับท่านแล้วจากผลการเลือกตั้งปี
อืม
ล่าสุดก็คือปีหกหกอ่ะ
ครับ
มันชัดเจนว่าหมดเวลาแล้วแต่ท่านไม่หยุด
อืมมันเป็น
จะกลายเป็นผู้อยู่เหนือกาลเวลาไม่ได้หรอก
อ่าอ่า
อืม
นี่เรียกว่าความดื้อ
ครับเพราะนั้นยิ่งเดินทางไปข้างหน้าเนี่ย ก็ ต้องต้องว่าเดินเดินลงต่ำอ่ะ
อ่าอ่า
อ่า
นี่ก็คืออนาคตของพรรค พลังประชารัฐซึ่งมันก็เกิดจากการตัดสินใจของบิ๊กป้อมที่ผ่านมานั่นแหละนะฮะถึงถึงถึงวันนี้ก็อยู่ใน
ครับ ครับ
สถานการณ์ที่เรียกว่าวิกฤต
ครับ
บางคนมองว่าวิกฤต
ครับ
อาจารย์ว่าวิกฤตไหม
ตำรานะจะจะเรียกว่าวิกฤตก็ได้
อืมอืม
นะ ถ้าถ้าพูดถึงพลังประชารัฐเนี่ย
ครับ
ผมว่ามันเกินวิกฤตแล้ว
อืม
ขนาดที่นั่งในสภายังนั่งติดกันไม่ได้เลย
แยกกัน
อ่า
กลุ่มหนึ่งก็ไปนั่งอีกกลุ่มหนึ่งไปรัฐบาล
อ่าอีกไปไปต่อท้ายอีกฝ่ายนึง
อ่าอีกกลุ่มก็ไปยังอยู่ฝ่ายค้านเหมือนเดิม
ครับ
อันนี้คือสถานการณ์ของพรรค
รวมอ่าพรรคประชารัฐ
พลังประชารัฐส่วนรวมไทยสร้างชาติในอนาคต บิ๊กตู่จะไม่ช่วยดันอะไรเลยเหรอ
ผม เดี๋ยวก็ถูกจับผิดเนี่ย
อ่า กลายเป็นผู้มีอำนาจนอกพรรคการเมืองเข้าไปอีก
อ่ากลายเป็นผิดรัฐธรรมนูญอีกเป็นองคมนตรีแล้วมายุ่งการเมือง
ยุ่ง อ่า ลึกๆอาจารย์ว่าบิ๊กตู่เป็นเป็นสไตล์ไหนเป็นคนที่พร้อมที่จะสละวางอำนาจไหมหรือจริงๆอยากไปต่อนะ
ครับ ผมว่าไม่แล้ว
พอแล้วนี่คือ happy แล้ว
นี่ผมว่าจบสวยที่สุดแล้วนะ
ครับ ก็คือจะไม่ลงมาแบบบิ๊กป้อมเราจะไม่เห็นภาพนั้นแล้ว
ครับ ถึงแม้ว่าอาจจะว่าจบไม่สวยเท่ากับพลเอกเปรมอย่างเงี้ยแต่ก็จบสวยแล้ว
อืมอืม ที่สุดแล้วเท่า
ในฐานะทหารคนหนึ่งที่ ที่เข้ามาเล่นการเมือง
เออ
ได้ขนาดนี้นี่ผมว่า
ฮะนี่ก็ถือว่ายอดเยี่ยม
ครับ
น่าชื่นน่าคือเรียกว่า
น่าพอใจตัวเองแล้ว
น่าต้องพอใจในสิ่งที่ตัวเองทำแล้วนะฮะ
ครับครับ
ล่าสุดเห็นชื่อของบ้านพิษณุโลกมันปรากฏ ขึ้นมาตามหน้าข่าว ทางด้านของ นายกอุ๊งอิ๊งไปประชุมกันที่นั่นมีทีมที่ปรึกษามีอะไรมากมายนัยยะการเมืองคืออะไรเหมือนเป็นการดึงของเก่าขึ้นมาปัดฝุ่นใหม่อะไรบางอย่าง
ในความรู้สึกของผมก็
ครับ
ก็คือดึงจุดสนใจนะจากการที่ว่าคุณทักษิณครอบงำเนี่ย
ครับ
นะกลายเป็นเรื่องของก็อะไร การมีที่ปรึกษาเป็นทางการ ที่รู้กันอยู่ว่าเป็นความคิดแนวเดียวทักษิณแต่ว่าเขามีเขา
ครับ อ้าวงง
ไม่ถูกกล่าวหาว่าเป็นญาติพี่น้องไง
กลัวคือกลัวคุณไม่อยากให้ถูกมองว่าคุณทักษิณครอบงำแต่ตั้งคนที่มีความคิดแบบคุณทักษิณมาช่วยงาน
อ่า อ่า
แล้วมันจะหนีจากการมองว่าถูกครอบงำได้ยังไง
ก็วันนี้เป็นการตัดสินใจของท่านนายกเองไง
เออ อ่าฮะ
จากการแนะนำของกลุ่ม กลุ่มที่เคยเคยนำรัฐบาลทักษิณ
ครับแต่แต่คือรุ่นนั้นก็คือรุ่นรุ่นใหญ่หมดเลยนะเป็นคนที่สนิทชิดเชื้อกับคุณทักษิณหมดเลย
อ่าแต่ก็
มันก็ไม่สามารถสลัดภาพออกอยู่ดี
เขาไม่ได้อยากให้สลัดภาพออก
อยู่อย่างเงี้ย
แต่เขาไม่อยากให้เห็นภาพที่ว่าครอบงำซึ่งคุณทักษิณก็เปลี่ยนเป็นครอบครองไปแล้ว
เออเออคือคือคือคุณอุ๊งอิ๊งไม่อยากให้คนมองภาพว่ามีคุณพ่ออยู่ข้างหลัง่
อาใช่ใช่
แบบหนึ่งต่อหนึ่งนี้ไม่เอานะ
อ่าไม่เอาไม่เอา
แต่ขอเป็นแบบหนึ่งต่อห้าข้างหลังนี่ห้าคน
อ่า อ่าเป็นเรื่องของเหมือนเป็นทางการ
อ๋อ โอเคสลัดภาพแต่ว่าช่วงหลังคุณทักษิณก็ค่อนข้างที่จะลดบทบาทตัวเองนะฮะ
เป็นทางการเป็นทางการ ผมว่าที่ท่านลดบทบาทตัวเองไม่ใช่อะไรหรอก
ครับ
รอเรื่องไอ้ดิจิตอลนี่แหละ
อ๋ออยากให้มันผ่านไป
อยากให้มันผ่านให้เห็นว่าเป็นฝีมือรัฐบาล
เป็นฝีมือลูกสาว
อะไรอย่างเงี้ยนะ
และรัฐบาลชุดนี้
อ่าครับ
เออ
แต่ผมว่าหลังจากที่ได้รับการขานรับอย่างกว้างขวางแบบนี้นะ
ครับ
ไม่นานคุณก็จะยินเสียงคุณทักษิณ
ต้องออกมาพูด
ครับ
อะไรบางอย่าง
เพราะเป็นเป็นขอโทษเป็นความถนัดของท่านแบบนั้น
เออนะฮะ คือท่านก็สไตล์นั้น
สไตล์นั้น
เออ
ยังไงก็ไม่อยากให้ ให้คิดผิดว่าเป็นเรื่องของคนอื่น
ครับ ก็อาจจะอดใจไม่ไหว
ก็ไม่ไหวทำไม
เดี๋ยวก็ต้องออกมาพูดบ้าง
ใช่ใช่ใช่
นะฮะอันนี้ก็เป็นสไตล์ของคุณทักษิณอยู่แล้ว
ทักษิณที่เราเห็นอยู่อ่ะ
คุณทักษิณมีอะไรให้ต้องน่ากังวลไหมพรรคเพื่อไทยมีอะไรให้ต้องน่ากังวลไหมฮะกับการเดินต่อจากนี้เพราะว่าล่าสุดคะแนนจากดิจิตอลมันก็ทำให้
ก็ความน่ากังวลก็ก็อยู่ที่แผลเก่าอีกอะ
ความ เอ้าแผลไหนอาจารย์
ของนักร้องเนี่ยอย่างวันนี้ที่ขานกันกันหนึ่งอึงกันหนึ่งก็คือ เรื่องอะไรนะเอ่อที่ดินวัดอ่ะ
ขุดกันขึ้นมาใหม่
กดกันอยู่
ขุดกันขึ้นมาเล่นกันอยู่ตลอด
อ่าครับครับ
ของเก่าเล่าใหม่
ของเก่าก็เอามาใช้ใหม่
อันนี้คือสูตรสูตรที่เคยสอยคุณเศรษฐา
คุณอย่าพูดว่าสูตรที่เคยใช้สอยคุณเศรษฐา
ครับ
สูตรที่ใช้ได้ผลมาแล้ว
มาตลอด
ครับ
หย่อนเข้าไป
ครับแผลก็แผลของพวกนี้ก่อนขึ้นมา มันค่อนข้างจะ จะจะติดตัวมาเยอะ
อืม
มาให้มองกัน
ครับ
ครับมาให้หากัน
เออ
อ่าเป็นความสุขของนักค้นคว้า
นักค้นคว้าไม่ใช่นักร้องนะ
นัก
อา
นั่นแหละนักร้องนั่นแหละ
อา อาจารย์อาจารย์นิยามใหม่เป็นเป็นนักค้นคว้า
นักค้นคว้า
เออแต่จริงๆก็ไม่ได้ต้องค้นอะไรมากนะอาจารย์ search ใน Google มันขึ้นมาหมดเลย
ก็ไม่ทราบหรอกครับแต่เขาก็หามาจนได้บางทีสิ่งที่เรานึกไว้ถึงเรื่องที่มันควรจะลืมไปแล้วที่สำคัญคือเรื่องที่มันควรจบไปแล้ว
เออขึ้น ไม่จบ
อ่าไม่จบ
ไม่จบ คือทุกเรื่องที่กลายเป็นข้อกล่าวหาจะต้องเอามาพิสูจน์กันในชั้นกฎหมายให้หมด
อ่าก็ถึงได้บอกว่าการออกกฎหมายในแง่ของการ
เออ
เอ่อ เรื่องตีความเนี่ย
ครับ
เขาถึงพยายามทำอย่างเช่นระยะเวลาเมื่อไหร่เรื่องที่เกิด อ่า
อ๋อที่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 พรรคเพื่อไทยพยายามจะยื่นแก้กฎหมายรัฐธรรมนูญตรงนี้
อ่าครับครับ อ่าต้องมีระยะเวลาด้วยไม่ใช่ไปเที่ยวค้นพบ
ไม่งั้น
เอ้ย อย่าให้ถึงขนาดถึงว่าสมัยเรียนหนังสือเคยโดนไล่ออกจากห้องอะไร
ยี่สิบสามสิบปีนึกอะไรได้เอามาหมด
ครับ
อ่าไปเจอเรื่องเขาเล่าว่าก็ยังเอามาเขียนเป็นกฎหมาย
อ่า ก็อย่างบางเรื่องมันก็จบไปแล้วนะอย่างเช่นเรื่องสอบสอบเข้ามหาวิทยาลัยอย่างเงี้ย
ฮะ มันก็ผ่านไปนาน
ครับจนเขาเรียนจบไปแล้ว
จนเขาขึ้นมาเป็นนายกแล้วเนี่ย <laughs> นะฮะแต่ว่าสังคมไทยก็เป็นสังคมที่
นี่
อุดมไปด้วยความมี
ความจำ
ความจำและความโหยหาจริยธรรม
อ่า อ่า
นะฮะซึ่งไม่ใช่เรื่องผิดนะ
ไม่ใช่เรื่องผิดนะแต่บางครั้งมัน
เออมันเป็นมันเป็นเรื่องที่ดี
มันหยุมหยิมเกินไปไหม
เออมันก็ได้อย่างเสียอย่างนะฮะบางทีบ้านเมืองมันจะไปข้างหน้ามันก็ถูกเรื่องพวกนี้
ครับ ครับ
มากระตุก
ครับ
ทางฝั่งเพื่อไทยก็เลยพยายามจะแก้กฎหมายแต่ล่าสุดก็ถูกดึงรั้งเอาไว้
อ่า ครับ
อาจารย์เรื่องน้ำท่วมเป็น Talk of the Town หลายพื้นที่น้ำลดแล้วล่ะ แต่ก็ต้องถามอาจารย์นิดนึงว่ามันทำให้คะแนนนิยมของรัฐบาลมีปัญหาไหมเพราะว่าฝ่ายหนึ่งเนี่ยโหมเรื่องน้ำท่วมหนักเลยนะอีกฝ่ายหนึ่งก็โหมเรื่องดิจิตอลวอลเล็ต
คือต้องยอมรับกันอยู่อย่างหนึ่งว่าเรื่องเรื่องน้ำท่วมเนี่ย
ครับ อืม
มันกลายเป็นเรื่องธรรมชาติที่เกิดขึ้นเป็นประจำ
ทุกปี
เกือบทุกปี
ครับ
นะ ไม่ว่ารัฐบาลไหนๆก็เจอปัญหาน้ำท่วมทั้งนั้น
ครับ
เพราะนั้นกลายเป็นเรื่องสามัญ
ยังไงมันมาแน่
ไม่ใช่เรื่องพิเศษ
เออ
แล้วรัฐบาลทุกรัฐบาลก็จะ เรียกได้ว่ามีความทุรักทุเลในการแก้ปัญหา
ครับ
ไม่เป็นระบบ
อืม
เพราะว่า อ่านระบบดินฟ้าอากาศ ได้ไม่ขาด
ครับ
นะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถึงแม้จะนั่นก็ไม่เสียหาย
อืม ครับ เขาถือว่าเจอทุกปีแหละ
ว่า อ่าทุกคนแหละทุกรัฐบาล
อืม เจอทุกปีแล้วก็แต่ว่ามันมันมากัน จังหวัดหนึ่งสองจังหวัดสามจังหวัด อ่าที่โดนท่วมหนักๆประมาณนั้นแต่ดิจิตอลวอลเล็ตไปทั่วเลย
อ่า ใช่
ทั้งประเทศ
ใช่
เขาอาจจะคิดแบบนี้คือแฟนคลับคิดแบบนี้ผมไม่ได้คิดนะ
ครับ อ่า
เออนะเขาก็เลยคิดว่ามันก็ยังจะพอ
พอปะทะ พูดเรียกว่าบวกลบคูณหารแล้วบวก
บวกอยู่
อ่าครับ
ตอนนี้คะแนนยังบวกอยู่นะฮะสำหรับดิจิตอลวอลเล็ตก็ต้องรออีกสองรอบ
ครับ ครับ
นะฮะว่าจะมาเมื่อไหร่แต่ว่าถ้ามาครบ ถ้ามาครบนี้พูดถึงเรื่องการยุบสภาเลยไหมอาจารย์
ก็ก็บ้านเราอะ ปกติมันต้องยุบสภานี่ทฤษฎีการเมืองเนี่ย
ครับ
ยุบสภาตอนเสียงดีๆ
อืม
แต่บ้านเราในส่วนใหม่จะยุบสภาตอนไปไปทางไหนไม่ไหวแล้ว
ไปไม่ไหว ไปไม่ไหวยุบเลย
อ่า
ตอนเสียงดีๆ
อ่า
ไม่ยุบ
มันสุขมีความสุขอะ
เออ
จะรีบยุบไปทำไมแล้ว
ขออีกหน่อยนะ
อ่า
เผื่อมันมีอะไรดีๆ
ดีกว่านี้อีกอ่า
อ่าปรากฏมันไม่ค่อยจะมีดีหรอกมันมีแต่จะ
ครับครับ ครับ
แย่ลง
ครับ
รัฐบาลชุดนี้จะอยู่ถึงวาระ ใกล้ๆครบวาระหรือหมดวาระแบบยุคบิ๊กตู่ไหมอาจารย์ว่า
ใช่
เต็มเหนียว
อ่าผมว่าผมว่า ไอ้ดิจิทัลวอลเล็ตคราวนี้ถ้าตลอดรอดฝั่งนะ
ครับ
สองปี
ก็คืออยู่กันจน
ครับ
จนใกล้ครบวาระนั่นแหละ
ครับครับ
นะฮะนี่ก็คือ เรื่องราวที่อาจารย์เอามานำเสนอในวันนี้นะฮะวิเคราะห์เจาะลึกทุกพรรคการเมืองเลย
ครับ ครับ
เราเห็นแล้วว่าพรรคไหนที่จะมี อนาคตรุ่งโรจน์กลายเป็นผู้นำทางการเมืองใหม่
อ่า
อ่ะเราพอจะเห็นแล้วว่าพรรคไหนเนี่ยในอนาคตอาจจะต้องเผชิญกับ ภาวะถดถอย
ครับ
นะฮะไปจนถึงความสำเร็จเชิงนโยบายที่จะกลายเป็น ปัจจัยของรัฐบาลชุดนี้จะอยู่หรือไปมันก็ขึ้นกับบางนโยบายด้วย
ครับ
ต้องขอบคุณอาจารย์สุขุมเป็นอย่างยิ่งนะฮะที่ให้เกียรติกับทางรายการในวันนี้ขอบคุณครับ ท่านผู้ชมครับเวลาของทางรายการหมดลงแล้วนะฮะเราสองคนขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ